จากที่คุณเห็นตอนนี้ผมอยู่ในเกม Battlefield 5 อีกครั้ง และปืนที่ผมถืออยู่นี้ก็คือ Boy AT Rifle นั่นเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะเป็นฝั่งเยอรมันก็เถอะแต่เอาตรงๆใครสนวะ ไป เราไปใช้ปืนนี้กันดีกว่า ไปครับ เราไปหาอะไรหนาๆยิงกันดีกว่าอ้อโอ้ไอ้เหี้ยหัวใจจะวาย What the fuck กูเพิ่งเข้าเกมมาฮัลโหลโอเคพักตรงนี้ก่อนผมว่าเราไปสร้างความเดือดร้อนให้โอ้โหเชี่ยเราไปสร้างความเดือดกูยังพูดไม่จบเลยให้กูพูดจบก่อน <sighs> นั่นแฮกใช่ไหมเนี่ยเขายิง3หัวติดเลยเนี่ยผมเป็นหัวที่2โอเคแม่งหาห้องอื่นก็ได้โอเคสิ่งที่ผมจะทำก็คือดักรอรถถังศัตรูนะครับทำการซุ่มโจมตีด้วยไรเฟิลของเรากระบอกนี้ลงหนึ่งลงหนึ่งมีคนมามีคนมาไม่เราเสียรถถังมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเรียบร้อยโอเคได้2ไปเพนผมก็เริ่มสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าตกลงเรามายิงรถถังหรือมายิงคน
One hour later.
มาครับวันนี้ยิงรถถังข้าศึกไม่ได้ก็ไม่เลิกครับต้องยิงให้ได้ด้วยบอย AT นะครับพลาดหัวลั่นตายอีกหนึ่งพลาดเฮ้ยจะทำอะไรลุงชิบหายรถถังมาเฮ้ย no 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 โอเคโดนโอเคคนข้างบนวาเลนไทน์อาเชอร์ไทเกอร์ยิงเครื่องแม่ง3ก็3วะ3ก็3วะ7โอเคอ้อโอเคลงหนึ่งลงสองเรียบร้อยล่วงหนึ่งเฮ้ยอะ Fuck ยิงติดเหล็กไอ้เหล็กแค่เนี้ย โอ้โหโอเคผมหาที่ซุ่มดีๆไม่ได้เลย ต้องไปตรงนู้นมามีพุ่มไม้ให้ โอ้โห Flak Panzer Flak Panzer 3คันไอ้เหี้ย what the fuck เป็น Panzer 4 Panzer 4พอไหว อุ้ย fuck มันยิงมามันเห็นละ เวนเอ้ยจะล่ารถถังให้มันลำบากจริงๆ เพน วิ่งหน้าวิ่ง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 อย่าหันกลับไปมองอย่าหันกลับไปมองโอ้โหโอ้โอ้โอ้ยวิ่งหน้าวิ่ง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 โอ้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 โอเคโอ้โหกระสุนเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้โอ้ ให้กูได้หนีนะโอเคไปละโอเคเพื่อนตรงนี้ตายละโอเค พูม่า พูม่า นัดเดียว นัดเดียว เรียบร้อยเราได้พูม่าคันหนึ่งไอเชียวิบวิน เรียบร้อยครับเราได้พูม่าครับคุณ พูม่าเลยนะครับ มาครับต่อไปก็ไทเกอร์ครับคุณถ้ายิงไทเกอร์ได้มันจะเท่มากเลยนะ ครับ อย่าพึ่ง ทำไมโอเคไทเกอร์ระเบิดไป20นัดละ20นัดละ20ยิงยิงยิง Panzer Four เร็วโหลดเร็วโหลดเร็วโหลดโหลดโหลดอีกนัดเดียว นัดเดียว เรียบร้อยได้ Panzer Four โว้ยวู้ โอ้ fuck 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 โอ้ หาสเกลมาก โอ้เชีย โอเคคุย ม็อบโอเค เฮ้ย ไปไทเกอร์คันเดียวลุม ไทเกอร์คันเดียว เฮ้ยพลาด อี เรียบร้อยได้ไทเกอร์ไอ้สัตว์ yes สุดยอดมากทุกคน ภารกิจของคุณได้รับชัยชนะ